ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่ปะทุขึ้นจนกลายเป็นการปะทะทางทหารอย่างรุนแรงตั้งแต่ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมและครั้งล่าสุดนะคะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมายังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงแต่อย่างใดค่ะท่ามกลางการคาดการณ์จากหลายฝ่ายว่าการปะทะทางทหารจะลากยาวออกไปจนถึงปีหน้าเพราะว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายรอบใหม่นี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใด การเจรจาหยุดยิงจากเหตุปะทะทางทหารในรอบแรกและการลงนามปฏิญญาสันติภาพที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยที่มีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสักขีพยานกลับล้มเหลวนะคะเปรียบได้กับพญาอินทรีปีกหักที่ไม่สามารถสร้างสันติภาพและเสถียรภาพความมั่นคงในภูมิภาคได้ ถึงแม้ว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์จะไม่ได้ถูกฉีกแต่ทางฝ่ายไทยก็ประกาศระงับใช้เป็นการชั่วคราวค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดหลังการลงนามปฏิญญานี้เพียงไม่ถึงเดือน ความล้มเหลวของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีที่พยายามจะเข้ามาหย่าศึกไทยกัมพูชาทำให้จีนเองสบโอกาสในการเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาสันติภาพระหว่างทั้งสองชาติ
泰和泰国都是东盟的重要成员，
ที่ผ่านมานั้นจีนแสดงท่าทีสนับสนุนสันติภาพมาโดยตลอดนะคะ
中方赞赏并支持东盟，
บนพิธีการทางการทูตตามปกติแล้วก็เข้ามาสังเกตการในวงเจรจาหยุดยิงในการปะทะรอบแรกเท่านั้นค่ะแต่ว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้เปรียบได้กับมังกรขยับหางแล้ว
特别是马来西亚的劝促努力。作为柬泰两国的朋友和近邻，中方真诚希望柬泰双方从维护两国边境和平稳定
ไทยและกัมพูชาถือว่าเป็นมิตรประเทศสำคัญที่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนทั้งสิ้นจีนได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลจากการค้าการลงทุนทั้งสองประเทศความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนานระหว่างทั้งสองประเทศก็ยิ่งทำให้จีนเสียประโยชน์มหาศาล
和两国人民的根本利益出发。
อย่างประเด็นแรกนะคะคือการปราบปรามสแกมเมอร์ที่ตั้งฐานหลอกลวงคนจีนในกัมพูชาที่จีนดำเนินการปราบปรามออกมาตรการต่างๆมาโดยตลอด โดยไม่นานมานี้จีนได้ส่งหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนค่ะเดินทางมาที่เมียนมามาที่ไทยเพื่อเข้าหารือกับทางกองทัพไทยโดยหนึ่งในประเด็นที่หลิวจงอี้ยกมาชี้ว่ารัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกับกลุ่มสแกมเมอร์ในหลายมิติจึงขอให้ทางไทยและจีนได้ร่วมมือกันปราบปรามซะ ซึ่งการแสดงท่าทีแบบนี้เป็นเหมือนไฟเขียวนะคะสนับสนุนให้ไทยทำการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายศูนย์สแกมเมอร์หรือคาสิโนในกัมพูชาอย่างไกลๆ ในขณะเดียวกันค่ะจีนก็ต้องการกู้ชื่อเสียงของตัวเองในประชาคมโลกให้กลับมาเพราะว่าเครือข่ายสแกมเมอร์ที่ปฏิบัติการหลอกลวงคนทั่วโลกในขณะนี้ล้วนเป็นกลุ่มจีนเทาแทบทั้งสิ้น ประเด็นที่ 2 ความขัดแย้งทางการทหารที่ยืดเยื้อยาวนานจะกระทบผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนทั้งในไทยและกัมพูชาที่มีมูลค่ามหาศาลเพื่อให้การลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ของจีนในกัมพูชาสามารถเดินต่อไปได้สันติภาพก็คือคำตอบและโจทย์ใหญ่ของจีนค่ะในอีกฝากฝั่งหนึ่งไทยก็นับว่าเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่ากัมพูชาในปี 2024 ที่ผ่านมาการค้าระหว่างไทยและจีนมีมูลค่าราวๆ 110,000 ล้านดอลลาร์นะคะมูลค่านี้คิดเป็น 6 เท่าของกัมพูชา และในปี 2024 นี้เองค่ะไทยขาดดุลการค้าจีน 1,600,000 บาทนะคะ 1.6 ล้านบาท และเพียงแค่ระยะเวลา 6 เดือนแรกของปี 2025 ไทยขาดดุลการค้าจีนไปแล้วเกือบ 1 ล้านล้านเลยทีเดียว ดังนั้นจีนถ้าหากว่าปล่อยให้การสู้รบทั้งสองชาติดำเนินต่อก็คงจะเป็นการยากที่การลงทุนของจีนจะเป็นไปอย่างราบรื่นและทุนจีนอาจถอนตัวออกจากประเทศที่จีนได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจสูงแบบนี้แล้วก็ยากที่จะกลับมาลงทุนอีกครั้ง มีประเด็นที่ 3 ค่ะในทางการเมืองรัฐบาลปักกิ่งล้วนมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งกรุงเทพและพนมเปญตลอดปี 2025 ไทยและจีนร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 50 ปีหลากหลายกิจกรรมนะคะจีนยกโวหารว่าจงไทอี้เจียนชินหรือว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดความเชื่อมโยงทั้งทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมโดยจุดสูงสุดของการเฉลิมความสัมพันธ์นี้ก็คือการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนอย่างเป็นทางการซึ่งนับเป็นหน้าประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะเนื่องจากพระมหากษัตริย์ไทยเดินทางเยือนจีนเป็นครั้งแรกทางการจีนถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ อีกทางหนึ่งนะคะความสัมพันธ์จีนกัมพูชาก็มีความแนบแน่นใกล้ชิดกันนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 หลังการได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสกัมพูชาวางตนเป็นประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแล้วก็ได้ผูกสัมพันธ์กับจีนโดยภายหลังที่เจ้านโรดมสีหนุถูกรัฐประหารโค่นล้มอำนาจในปี 1970 เจ้านโรดมก็ได้ลี้ภัยไปที่จีนค่ะส่วนราชวงศ์กัมพูชาได้มีการเดินทางเยือนจีนอยู่บ่อยครั้งเป็นเวลานานหลายทศวรรษซึ่งรวมไปถึงการเดินทางไปรักษาพยาบาล และบุคคลในตระกูลฮุนอย่างฮุนเซนก็เดินทางไปจีนเพื่อรักษาพยาบาลบ่อยครั้งเช่นเดียวกัน การรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองชาติเอาไว้จึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่จีนจะต้องระมัดระวังในการเดินหมากเพื่อสันติภาพนี้โดยที่ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ที่จีนมีกับทั้งสองประเทศ โดยถ้าหากว่ามองในภาพใหญ่ในระดับภูมิภาคค่ะกลเกมการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์กับสหรัฐนี่คือสิ่งที่จีนไม่สามารถอยู่นิ่งได้เพราะว่าจีนมองว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือสวนหลังบ้านที่จีนสามารถแผ่อิทธิพลทางการเมืองมาปกคลุมได้การที่สวนหลังบ้านเต็มไปด้วยความขัดแย้งแบบนี้แน่นอนว่าไม่ส่งผลดีต่อจีนเท่าไหร่นักนะคะถ้าหากว่าจีนสามารถสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ได้อิทธิพลของจีนก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ทรัมป์พยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมในความขัดแย้งเรียกว่าทั่วโลกค่ะในฐานะที่เป็นตัวกลางและประธานาธิบดีแห่งสันติภาพแต่อย่างไรก็ตามนะคะสันติภาพที่ทรัมป์นำเสนอผ่านการทูตตามสไตล์ของตัวเขาเองเพื่อชื่อเสียงของตัวเองแล้วก็ยกประเด็นทางภาษีขึ้นมาข่มขู่คู่ขัดแย้งกลับทำให้สันติภาพนั้นไม่ได้ยั่งยืนค่ะ แต่ว่าความล้มเหลวของทรัมป์ในการสร้างสันติภาพกลับกลายเป็นการสร้างโอกาสให้กับจีนในการดำเนินการระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพตามแบบฉบับของจีนเองซึ่งตรงกันข้ามกับแนวทางของทรัมป์ โดยจีนเขาจะเน้นย้ำถึงการสร้างสันติภาพเพื่อเสถียรภาพเพิ่มบทบาทด้านความมั่นคงของตัวเองในภูมิภาคที่อาจทำให้จีนสามารถสถาปนาอิทธิพลเหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากนะคะหากสหรัฐ มากกว่าสหรัฐคือถ้าหากว่าจีนนั้นประสบความสำเร็จในการสลายความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นผลสำเร็จ แต่อย่างไรก็ดีค่ะนานาชาติไม่ว่าจะเป็นอาเซียนจีนสหรัฐหรือว่าชาติประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียที่ส่งไม้ต่อให้กับฟิลิปปินส์ในฐานะประธานอาเซียนปีหน้าก็จะต้องการให้เกิดสันติภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้หลายคนก็ต้องการนะคะแต่ว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าไทยและกัมพูชาสองประเทศนี้เท่านั้นว่าจะจบการสู้รบที่ยืดเยื้อบนโต๊ะเจรจากันอย่างไร ซึ่งไทยมีความชัดเจนค่ะในการตอบโต้กัมพูชาทั้งการทหารที่เน้นการทำลายขีดความสามารถทางการทหารของกัมพูชาและการทูตที่ก็ชี้ว่ากัมพูชาคือผู้ที่เริ่มปะทะรอบใหม่ไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาที่เคยให้ไว้และรวมไปถึงการพุ่งเป้าทำลายฐานสแกมเมอร์ในกัมพูชาซึ่งก็คือท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ของตระกูลฮุนขณะที่กัมพูชาซึ่งมีกองทัพที่เล็กกว่ามีขีดความสามารถทางการทหารที่ต่ำกว่าไทยกลับมีประสิทธิภาพในการองคาพยพทั้งหมดที่ตัวเองมีภายใต้ร่มเงาของฮุนเซนในการสั่งการบังคับบัญชาเดินเกมสร้างเรื่องเป็นเรื่องเล่าบนโลกออนไลน์ให้กับกัมพูชาเป็นเหยื่อปักธงชัยในการพาดหัวข่าวของสื่อต่างชาติได้ดีกว่าไทยและกลุ่มทุนเทาสแกมเมอร์คือสายป่านสำคัญที่ท่อน้ำเลี้ยงเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับการปกครองของตระกูลฮุน ในทุกๆวันที่ถูกเชื่อว่าเงินเทาดำเหล่านี้อาจคือทุนที่กัมพูชานำไปซื้ออาวุธด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็ตามแต่ก็ทำให้กัมพูชามีอาวุธหรือว่าทำการรบได้นานมากกว่าที่ไทยคาดการไว้ และสุดท้ายค่ะ ความขัดแย้งนี้ระหว่างทั้งสองชาติ จะจบลงแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความตกลงปลงใจในการยุติความขัดแย้งโดยทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะคะ